3 เรื่องยอดฮิตที่คู่รักมักทะเลาะกัน นะครับ 1. ทะเลาะกันเรื่องงานบ้าน แทบทุกคู่จะต้องเคยทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ของแล้วไม่เก็บ เกี่ยงกันล้างจาน เกี่ยงกันขัดห้องน้ำ เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะก็ทำให้เป็นเรื่องทะเลาะกันได้นะครับ 2. ทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทอง ต่อให้ใช้กระเป๋าเดียวกัน หรือแยกกระเป๋าก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะฮะอาจเป็นเรื่องการใช้เงินเกินตัว จนมากระทบค่าใช้จ่ายภายในบ้าน นะครับ ข้อ 3 ครับ ทะเลาะกันเรื่องจะกินอะไรดี เวลาคนเราหิว มักจะหงุดหงิดนะครับ คนนี้อยากกินอันนั้น อีกคนนึงอยากกินอันนี้ สุดท้ายทะเลาะกัน เพราะต่างคนต่างโมโหหิว นะครับ คุณ เห็นด้วยไหมครับ?